ฟ้าแลมาแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนกะกำลังสิตกเด้อจ้า มืดมาแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แอปเปิลก็สิพาพี่น้องมาก้อยกุ้งจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง พี่สาวก็ก้อยให้เด้อจ้า กุ้งเต้นจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้นจ้า นี่จ้า ซ้อนก็วาง <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้อง ฟ้าวนำฝนจ้าพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนเนาะจ้า มาปรุงกันจ้าพี่น้อง อันดับแรกกับพริกเลยจ้า ข้าวคั่วจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่สาวเพิ่นก็โชว์ฝีมือให้แอปเปิลเด้อจ้า ปลาร้าจ้า
อู้ เต้น เต้น
อุ้ย เต้นออกหมดแล้วจ้าพี่น้อง
เต้นของแท้เลย เต้นของแท้เลยจ้ะ
กุ้งเต้นของแท้เด้อจ้า อู้ ชูรส <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินชูรสหลายเด้อจ้า ใส่บักกอกนำเด้อจ้าพี่น้อง
ตามด้วยบักกอกจ้ะพี่น้อง
หน้านี้บักกอกก็หายากๆ เนาะอันนี้
มันสิเบิดหน้า
ไปถามญาติเด้อจ้ะนี่เพิ่นแซ่อัน
ตามด้วยพริกผักหอมจ้ะ
ใส่ลง
ลงไปเลย เดี๋ยวมาคุเล่คุเล่กันจ้ะพี่น้อง
แซ่บๆ บ่จ้ะพี่น้อง หอมเนาะ หอมบักกอก หอมปลาร้า ทางบ้านแอปเปิลเพิ่นก็สิก้อยใส่ปลาร้านำเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ไปกินกันได้เลยจ้า บ่ซิมดอกจ้า แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> โอเคจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่พาน้องมากินก้อยกุ้งเต้นจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ผักของเฮาก็สิมีผักแพวยอดบักกอกจ้าพี่น้อง โหระพา โอ้ บ่แม่น ผักอีเลิศจ้า แอปเปิลลืม แล้วก็หอมรวมจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนล เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มาแซ่บๆ นำแอปเปิลจ้า ยังเต้นอยู่เด้อจ้าพี่น้อง <coughs> คำใหญ่ๆ ไปนำกันจ้า กับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย แอปเปิ้ลก็สิเป็นไออีกแล้วจ้ะ กับข้าวเหนียวก้อยหลายคักจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำแอปเปิ้ลจ้า คำใหญ่ๆ ไปนำกันจ้า แซ่บคักจ้ะพี่น้อง ตักใส่แป้นสิจ้ะ กับบรรยากาศยามแลงคือเก่าจ้ะพี่น้อง มะเขือเปราะจ้ะ ผักแพวจ้ะ มะระก็มีจ้ะ ยอดบักกอกกินกับลาบเนาะจ้ะพี่น้อง เข้ากันดีจ้ะ มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำแอปเปิ้ลจ้ะพี่น้อง ได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ ยอดบักกอกส้มๆ จ้ะพี่น้อง สดๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ก้อยหลายคักจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บสุดยอดเลยจ้ะ ขอโทษขออภัยคนบ่กินกุ้งดิบนำแหน่เด้อจ้ะ แอปเปิ้ลก็ลืมอัน ส้ม หนวดมันปักปากดีนะจ๊ะ ขอโทษขออภัยจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง กินบ่หมดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ แอปเปิ้ลก็สิเก็บไว้กินต่อขั้วจ้ะพี่น้อง บ่เอาถิ่มเด้อจ้า เสียดายจ้ะพี่น้อง ซื้อมาเป็นเงินเนาะจ้ะ บ่เคยเอาถิ่มเด้อจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ผิดพลาดประการใด กินบ่สุภาพ กินมูมมาม แอปเปิลชาแนลก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอปเปิลชาแนลก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า